สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการนพเก้าสะพานบุญค่ะวันนี้นะคะน้องจิ๊บก็ได้อยู่ที่วัดป่าภูแปก บ้านกกบกตำบลหนองงิ้วอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยค่ะวันนี้นะคะก็พาท่านผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่วัดป่าภูแปกนะคะ ซึ่งวัดป่าภูแปกก็กำลังก่อสร้างพระองค์ใหญ่นะคะ ของจังหวัดเลยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะภายในวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ที่วัดป่าภูแปกจะมีงานทอดกฐิน เชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญที่รับชมรายการนพเก้าสะพานบุญทุกๆท่านนะคะ มาร่วมบุญกันได้นะคะ ที่วัดป่าภูแปกญาณสัมปันโน เดี๋ยวน้องจิ๊บจะพาท่านผู้ชมนะคะ เข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดว่าสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวเราไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าพร้อมๆกันนะคะ ว่าท่านจะบอกกับเราว่ามีงานบุญวันไหนกันบ้าง และมีอะไรกันบ้างที่ท่านกำลังก่อสร้างอยู่ณขณะนี้นะคะ เดี๋ยวตามน้องจิ๊บเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดป่าภูแปกกันเลยค่ะ
ต้องได้เห็นนะ แต่ว่าอันนั้นจะมีต่างยุคหลายยุคเชียงแสนเชียงรุ้งลพบุรี อยุธยารัตนโกสินทร์แล้วก็ยังจะมีพระที่มาจากศรีลังกาอีก พระศรีลังกาพระพม่าพระลาว แล้วก็จะมีพระจีนอีก รวมแล้วก็จะเอาที่เกี่ยวข้องกับศาสนาเนี่ยมารวมกันไว้ให้ได้เห็นทุกๆนิกายทุกๆยุคทุกสมัยเนี่ย ได้พยายามรวบรวมเก็บที่ว่าเป็นพิพิธภัณฑ์พระบูชา แล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์พระเครื่อง พระเครื่องก็จะมีพระเนื้ออิฐเนื้อดินเนื้อชินเนื้อผง แล้วก็ เนื้อทองคำที่จะเป็นพระเครื่อง จะเก็บรวบรวมไว้ให้ พี่น้องได้ศึกษาร่วมกัน มีอะไร พระผงก็จะมีสมเด็จวัดระฆังศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์นี่ เราต้องไม่ต้องไปถามเขา เราเอา เราเอาไอ้ เอาความเป็นจริงของเรานี่ดีที่สุด ก็เก็บไว้เยอะนะ สมเด็จวัดระฆังก็เก็บไว้เยอะบางคนผมก็ รักษาไว้มาตั้งแต่ปู่ย่าตายายเขาสืบมาเรื่อยๆเริ่มเริ่มสร้างศาลาหลังนี้นี่ มีทุนทุนของวัดอยู่หนึ่งล้านบาท แต่พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฉพาะหลังนี้ก็ตกเกือบสี่สิบล้าน เจริญพรเจริญธรรม ศรัทธาสาธุชน พี่น้องทั้งหลาย วันนี้ อาตมา พระเฉลิมธัมมธโร เรียกว่าเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าภูแปก มีเรื่องมาบอกกล่าวข่าว บุญให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบ โดยทั่วถึงกัน เพราะว่าวัดป่าภูแปกของเราเนี่ยก็ เริ่มสร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ตกมาถึงปัจจุบันนี้ก็ สามสิบกว่าปี และก็ได้เป็นวัดที่ถูกต้อง ตาม หลัก ของธรรมวินัยหรือว่า กฎของเถร มหาเถรสมาคม ว่าเป็นวัดที่สมบูรณ์มีวิสุงคามสีมา สมบูรณ์เรียบร้อยดีแล้ว แล้วก็ความตั้งใจของอาตมา ก็ที่ได้ตั้งใจไว้ถ้าหากว่าเราได้ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ศาลาการประเรียนอุโบสถ หรือว่าที่อยู่อาศัย ให้สมบูรณ์พอแล้วก็จะ สร้าง ที่ว่าเป็นวัตถุถาวรอีกอย่างหนึ่งคือที่ว่า ไม่สร้างเป็นเจดีย์ จะสร้างเป็นองค์แทนของพระพุทธเจ้า เรียกว่าเป็นพระพุทธรูป ปางเสียงแสนสิงห์หนึ่ง ที่มีหน้าตัก รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ ทางล่างสุดก็ จากหน้าตักแล้วก็ฐานพระนี่รวมประมาณสิบแปดเมตร ความสูงก็สามสิบเมตรโดยประมาณ ก็ได้ก่อสร้างมาเกือบเกือบสองปีแล้วที่ใช้งบประมาณที่พี่น้องได้ร่วมบริจาคมาเรื่อยๆตามลำดับจนถึงปัจจุบันนี้ก็สำหรับองค์พระก็ ใกล้จะเสร็จถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว คือยังเหลืองานติด กระจกโมเสส แทนสีเพราะว่าเราจะไม่ไม่ทาสีไม่ใช้สีจะใช้เป็นโมเสสแก้วก็เป็น สีขาวมุกอันนี้ก็บอกกล่าวให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบ ถ้าหากว่าผู้มีจิตศรัทธาอยากร่วมสร้าง ร่วมทำพระพุทธรูปที่เป็นองค์แทนของพระพุทธเจ้าของพวกเรา ให้ได้มนุษย์และเทวดาได้กราบไหว้ เพื่อเป็นสิริเป็นมงคลกับชีวิตของทุกคนทุกคน เป็นลำดับไป <coughs> แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่จะบอกกล่าวให้พี่น้องทั้งหลายสาธุชนได้ทราบโดยทั่วถึง ก็คือเรื่องงานบุญกฐิน กฐินก็เป็นกฐินสามัคคีเหมือนกับทุกๆปีที่ทำมาคือสามัคคีเนี่ยพี่น้องทุกๆคน ศรัทธาสาธุชนทั้งอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศก็สามารถร่วมบุญได้คนละมากน้อยก็ตามกำลังศรัทธา และเมื่อจตุปัจจัยทั้งหลายที่พี่น้องบริจาคมา ก็จะเอามาร่วม ทำสร้างองค์พระให้เสร็จสมบูรณ์ ตามเจตนาที่ได้ตั้งเอาไว้ และก็ ทางใต้องค์พระ เพราะองค์พระนี่ อยู่สูงจากพื้นดินขึ้นไปยกฐานขึ้นไปเก้าเมตร เก้าเมตรแล้วก็ ข้างล่างที่เป็น สถานที่ว่างอยู่ อาตมาก็ตั้งใจว่าจะสร้าง ให้เป็นพิพิธภัณฑ์ มีอยู่สองชั้น ชั้นหนึ่งก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บรักษา เครื่องใช้สิ่งของต่างๆของปู่ย่าตายายของเราที่ได้ใช้ได้ พาลูกหลานดำเนินชีวิตมาคือ วัฒนธรรม เป็นเครื่องใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของเก่าแก่ที่เราจะเก็บเอามารวบรวมไว้เพื่อจุดประสงค์ก็คือเพื่ออยากจะให้ ลูกหลานที่เขาเกิดขึ้นมาภายหลัง หลังปีห้าร้อยนี่เขาจะไม่รู้เลยว่าปู่ย่าตายายของเราที่อยู่มาก่อนปีห้าร้อยอยู่แบบไหน สภาพอย่างไร ของใช้เครื่องใช้ต่างๆเขาใช้ในลักษณะแบบไหนก็อยู่ เราก็จะเอามาจัดมาโชว์แล้วก็มาให้เห็นให้ได้ศึกษาเพราะตั้งใจว่าจะทำให้เป็นพระพิพิธภัณฑ์เพื่อศึกษาเรียนรู้สำหรับอนุชนรุ่นหลัง สืบต่อไป และก็ชั้นที่สอง ก็จะจัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์ พระบูชา พระบูชาทุกยุคทุกสมัย ที่ว่า บรรพบุรุษของเราได้สร้างมาก็จะไล่มาตั้งแต่ธราวดีศรีวิชัยอู่ทองเชียงแสนเชียงลุงสุโขทัยลพบุรีแล้วก็อยุธยา มาจนถึงรัตนโกสินทร์ถึงยุคปัจจุบัน ก็จะมารวมอยู่ในสถานที่ตรงนี้แต่ว่าจะไม่เป็นองค์ใหญ่จะเอาเป็นองค์เล็กๆขนาด เจ็ดนิ้วเก้านิ้วสิบสองนิ้ว เอามา จัดโชว์ไว้จัดไว้ให้ ทุกคนที่มาเรียนรู้มาศึกษาในสถานที่ตรงนี้ให้ได้เห็นว่าธราวดี ในยุคโน้นเขาสร้างด้วยเนื้อสำริดเป็นยังไงศรีวิชัยเป็นยังไงเราก็จะได้รู้ได้เห็นได้ศึกษาเดี๋ยว คือเราหนึ่งเราเป็นชาวพุทธ เป็นชาวพุทธเราก็ต้องศึกษาเรียนรู้วิถีพุทธของเรา บรรพบุรุษของเราพาสร้าง ทำมาเพื่อรักษาศาสนาให้คงเส้นคงวาสืบสานมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ จะไม่ไม่ไม่อาศัยแต่เฉพาะคำพูด คำพูดคำสอนหรือว่าภาษาธรรมก็เรียกว่าเป็นคำเทศอันนั้นมันเป็นนามธรรม ถ้าเราจะอ่านในตำรา ฟังแต่ คำพูดคำสอนถ้าไม่มีทุกทุกอย่าง ศาสนาถ้าหากว่าแต่จะมีแต่คำสอนเป็นนามธรรม ไม่มีรูปธรรม เป็นองค์ประกอบก็เรียกว่าไม่สมบูรณ์ ไม่เหมือนเหมือนกับเราสร้างบ้านไม่มีเสาไม่มีเสามันก็มันก็จะไม่แข็งแรงถาวร มั่นคงได้เท่าที่ควรเพราะฉะนั้นพระพุทธรูปที่เป็นองค์แทนของพระศาสดาของเราจะเป็นปางต่างๆยุคต่างๆสมัยต่างๆนั้นน่ะ มีความหมายมีคุณค่าอยู่ในองค์ของท่านมีความหมายที่สื่อให้ให้พวกเราชาวพุทธลูกหลานได้เห็นได้เข้าใจ จนถึงปัจจุบันและก็อนาคตต่อไปในวันข้างหน้าเพราะศาสนาของเราปัจจุบันนี้ก็เพิ่งมาได้ สองพันหกร้อย กว่าปี และก็ยังเหลือเวลาอยู่อีกตั้ง สองพัน กว่าปีถ้าหากว่าเราไม่มีอะไรเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ ไม่มีอะไรยึดให้เห็นให้เห็นด้วยตาอะไรวะพอเห็นด้วยตาแล้วมันก็จะทำให้เกิดความปิติเกิดความสุขเกิดความเลื่อมใสศรัทธาขึ้นที่ใจ ถ้าหากว่าตามองหาอะไรก็ไม่เห็นมีแต่ความว่างเปล่าใจมันก็เคว้งคว้างไม่รู้จะไปยึดจุดไหนจุดใดจุดหนึ่งก่อนเพราะฉะนั้น องค์พระพุทธรูปนี้จะเป็นเครื่องบ่งบอกว่าเป็นหลักชัยของศาสนาเป็นผู้นำทางเป็นหลักชัยของศาสนาเราจะชนะหรือแพ้ก็ ต้องต้องมีต้องมีหัวหน้ามีประธาน ศาสนาของเราก็มีองค์แทนของพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยเป็นหลักชัยนำพาให้พวกเราทุกคนลูกหลานได้มีความระลึกนึกถึงได้กราบไหว้บูชา สืบต่อไปอันนี้ก็ขอเล่าเป็นประวัติย่อๆให้พี่น้องศรัทธาสาธุชนได้ทราบในเบื้องต้นพอประมาณนี้ที่อาตมาได้กล่าวไปแล้วในเบื้องต้นนั้น ก็ได้พูดถึงเรื่องของการสร้างวัดป่าภูแปก ญาณสัมปันโนของเราที่อยู่ตั้งอยู่บ้านกกบกหมู่ที่ห้าตำบลหนองงิ้วอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย แต่ว่าที่ ยังตกค้างขาดอยู่ก็คือการสร้างองค์พระ ที่เราจะต้องใช้งบประมาณในการสร้างการทำ ก็จะต้องใช้งบประมาณอยู่อีกพอสมควร ถ้าหากว่าพี่น้องอยากจะร่วมสร้างร่วมทำก็ขอเชิญได้ตามอัธยาศัย และก็ งานที่จะประชาสัมพันธ์ให้ ศรัทธาสาธุชนพี่น้องทั้งหลายได้ทราบ ในวันนี้ ก็คืองานกฐินสามัคคีที่เราจะ ทอดถวาย วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้จะเป็นวันถวายองค์กฐินวันที่ สิบเก้า นั้นก็จะเป็นตั้งต้นรวมองค์กฐิน ให้พี่น้องทั้งหลายได้มาร่วมบริจาคร่วมบุญได้พอถึงวันที่ ยี่สิบ ก็จะถวายองค์กฐินก็เป็นจบพิธีนั่นเงินทั้งหมดทั้งมวลก็ยังมั่นใจ ให้ตอบให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบว่า เราก็จะทางวัดจะเอามานี่แหละสร้าง พระพุทธรูปให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเพราะเจตนา ที่ตั้งใจเอาไว้ ว่าพระพุทธรูปองค์นี้จะ ฉลอง ฉลององค์พระฉลองสมโภชองค์พระวันศุกร์ ที่หกเมษาหรือว่าวันที่หกเมษาปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะเป็นวันที่เราจะจัดงานฉลองสมโภชองค์พระ อันนี้ก็ ถ้าหากว่ามันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ก็ไม่สามารถที่จะฉลองได้ถ้าหากว่าอยากจะให้เสร็จสมบูรณ์ให้ทันตามที่กำหนดก็พี่น้องศรัทธาสาธุชนก็ร่วมบุญสร้างกุศลมากันมาร่วมกันเยอะๆมันก็จะได้เสร็จสมสมเจตนาสมความตั้งใจของอาตมาอาจะขอแจ้งข่าวบุญให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบประมาณนี้แต่ลำดับต่อไปที่จะได้กล่าว ให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบ ว่าวัดป่าภูแปกของเราสมัย ชื่ออันนี้มีคนถามเยอะ ว่าทำไมถึงชื่อวัดป่าภูแปก วัดป่าภูแปกนี่มันเป็นชื่อของไม้ ไม้สนสามใบตามภาษาของภาษา ชื่อของไม้ทาง แต่ว่าทางเมืองเลยก็จะเรียกว่าไม้แปลก ไม้แปลก แต่อีสานใต้เขาก็เรียกว่าไม้ใต้ ทางเหนือเขาก็เรียกว่าอีกอย่างหนึ่งมันจะมีต่างถิ่นต่าง ต่างชื่อกันแต่ว่าเป็นไม้อันเดียวกันก็เลยตอบมาเยอะแล้วว่าทำไมวัดวัดถึงตั้งชื่อว่าวัดป่าภูแปกวันก็ตอบมาเยอะแล้วว่า ชื่อวัดป่าภูแปกไม่ใช่ชื่อของบุคคลหรือว่าไม่ไม่ใช่สถานที่เป็นชื่อของไม้ที่มีอยู่บนภูเขา ที่อยู่ทางด้านหลังของวัด คือสนสามใบ เพราะเทือกเขาที่ ชื่อว่าภูแปกมันเป็นเทือกเขาของภูหลวง เทือกเขาของภูหลวงที่ว่าเป็นเป็นอุทยานหรือว่าเป็นที่สงวนพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวง มันจะมี ระดับความสูงจากน้ำทะเลมันก็จะประมาณ พันพันแปดร้อยเมตร จากระดับน้ำทะเลขึ้นไปถึงยอดเขาภูหลวงก็พันแปดร้อยเมตรและก็ไม้สนสามใบหรือว่าไม้แปลกมันก็ชอบขึ้นอยู่ในที่สูงแล้วก็มีอากาศเย็นอากาศเย็นของภูหลวงนี่ก็เดือนมีนาเมษาก็ประมาณสิบกว่าองศาเย็นทั้งปีเย็นตลอด อันนี้ก็ ก็เรียนแจ้งให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบ ได้เข้าใจว่าชื่อภูแปกและก็จะมีต่อท้ายว่าญาณสัมปันโน ญาณสัมปันโนนี่ <coughs> ถ้า เออ จะให้แจ้งก็คือฉายาขององค์หลวงตา องค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาด อันนี้ พออาตมาออกอยู่กับท่านศึกษาธรรมะเรียนรู้ ข้อวัดปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับองค์ท่านตั้งแต่ปีสองสามและก็อยู่มาจนถึงปีสองเก้าก็ได้แยกย้ายขยับขยายออกมา อยู่โน่นบ้างนี่บ้างจนมาถึงปีสามพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ก็ได้มา สร้างเริ่มสร้างวัดป่าแห่งนี้เป็นบุกเบิกเริ่มสร้างขึ้นใหม่ทำขึ้นใหม่ แล้วก็จนมาถึงปัจจุบันนี้ก็สมบูรณ์ดีทุกอย่างและก็ญาณสัมปันโนนี้เอาไว้ให้เป็นให้ เป็นเครื่องระลึกเตือนจิตเตือนใจเตือนสติ ว่าญาณสัมปันโนนี้ก็คือพ่อ พ่อทางธรรม ของอาตมา คือพ่อคือว่าพ่อคำว่าพ่อของ ของ ของเรากับมีพ่อที่ให้ผู้ผู้ให้กำเนิดพ่อทางสายเลือด แล้วก็พ่อบุญธรรม เป็นผู้คอยอุปถัมภ์ค้ำชูในระหว่างไม่มีพ่อมีแม่มีพ่อบุญธรรมมีพ่อเลี้ยงมีอะไรก็ก็สมมุติกันไปแต่พ่อทางธรรมก็หนึ่งก็เป็นพระอุปัชฌาย์ที่บวชให้ในในวันแรกก็เป็นพ่อผู้ให้กำเนิดขึ้นเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนา เมื่อเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาแล้วนี่เป็นพระแล้วนี่ก็พระ ก็จะต้องแสวงหาสถานที่ศึกษาเรียนรู้ในข้อวัดปฏิบัติ ศึกษาเรียนรู้ ในข้อของธรรม ก็ต้องแสวงหาแล้วอาตมาก็ ใจก็แสวงหาใฝ่หาอยากจะเข้าไปร่วมศึกษาข้อวัดปฏิบัติธรรมะจากองค์หลวงตาอาตมานี่บวชเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ห้าร้อยยี่สิบ แล้วก็ได้ตั้งตัวตั้งใจเตรียมตัวเตรียมใจจนเป็นที่มั่นใจแล้วว่าเราจะอยู่ต่อไปในพระพุทธศาสนาอีกยาวไกลเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาครูหาอาจารย์ที่ท่านมีความรู้มีความสามารถมีความฉลาดพอที่จะอบรมสั่งสอนเราได้ก็ถึงได้เข้าไปฝากเนื้อฝากตัวอยู่กับองค์ท่านมาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จนมาถึงกลางปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึงได้ออกจากองค์ท่านมา แล้วก็ไปทำภารกิจอยู่ที่วัดนั้นมั่งวัดนี้มั่งอยู่ สองสามพรรษาจนมาถึงปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ชาวบ้าน เขาก็ได้ไปนิมนต์อาตมามาจากอำเภอสว่างแดนดินวัดคือว่าวัดป่าแก้วอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ก็ได้มาพำนักมาปักหลักมาริเริ่มสร้างวัดตรงนี้ให้เป็นวัดเป็นอะไรขึ้นมา สมบูรณ์แบบ แล้วก็พื้นที่ที่อาตมาดูแลรับผิดชอบรักษาอยู่ก็จะประมาณ สองพัน กว่าไร่ ที่ว่าเป็นเขตป่าสงวนแต่ว่าในพื้นที่ของวัดนี่ก็ได้ขอ ขออนุญาตใช้พื้นที่ป่าสงวนเพื่อสร้างวัด ก็ได้รับอนุญาตจนสมบูรณ์นี่ก็เลย เป็นวัดป่าภูแปกให้เราได้ แวะเวียนเข้ามากราบไหว้มาศึกษาธรรมมาฟังเทศน์ฟังธรรมมาทำบุญสร้างกุศลตามอัธยาศัยตามโอกาสตามกาลตามเวลาก็เป็นแบบนี้ มาจนถึงปัจจุบัน และก็ต่อไปเมื่อใครจะมาวัดป่าภูแปกมากราบไหว้หรือว่ามาทำบุญสร้างกุศลยังไม่พอเราก็จะได้กราบ พระพุทธรูปองค์ใหญ่เอ่ออยู่บนแท่นที่ก่อได้สร้างขึ้นนั่นแหละเราก็จะได้เห็นในกราบไหว้ในสิ่งที่เป็นมงคลสูงสุดของเราและก็จะได้ชมสิ่งต่างๆดูพระพุทธรูปยุคต่างๆสมัยต่างๆและก็จะได้ชมได้เห็นสิ่งต่างๆที่ว่าเป็นของใช้ของสอยวัตถุโบราณต่างๆเก่าแก่ที่เราเก็บมามาไว้ทั้งหมดตั้งแต่เป็นเนื้อดินเนื้อหินเนื้อกระเบื้องอะไรต่างๆทุกอย่างมันจะมารวมอยู่ในสถานที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาท่านทั้งหลายพี่น้องเข้ามาวัดป่าภูแตกภูแปกแล้วจะได้เห็นในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้มาศึกษาธรรมด้วยการฟังฟังธรรมจากครูจากอาจารย์และก็จะได้มาศึกษาเรียนรู้จากสิ่งต่างๆที่เก็บรักษาไว้ใน สถานที่ว่าเป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อเรียนรู้เพื่อเรียนรู้กับวัฒนธรรมความเป็นอยู่ในชุมชนของเราตั้งแต่ปู่ย่าตายายมาจนถึงปัจจุบันและก็อนาคตต่อไปข้างหน้าอันนี้ก็ขอฝากคือว่าเล่าเล่าฝากเอาไว้ให้เกริ่นๆเอาไว้ให้ได้ทราบเป็นเบื้องต้นไว้ก่อนต่อไปในวันข้างหน้าที่เราได้มามาสัมผัสเราก็จะได้เห็นเออเราได้เห็นพระใหญ่เหมือนกับที่หลวงปู่พูดและเราก็จะได้ชมในพิพิธภัณฑ์เหมือนกับที่หลวงปู่ท่านกล่าวหรือว่าเจ้าอาวาสท่านกล่าวเอาไว้อันนี้ก็ขอเรียนเชิญให้ได้และก็ให้ได้บอกบอกกล่าวเล่าให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบไว้ในเป็นเบื้องต้นก็ เมื่อพี่น้องอยากจะร่วมบุญร่วมบุญกฐินกับทางวัดป่าภูแปก ก็เมื่อได้ทราบข่าวแล้วก็ ในในประชาสัมพันธ์ตรงนี้ก็จะมีเบอร์บัญชีของวัดป่าภูแปกขึ้นให้พร้อมที่จะพี่น้องที่อยู่ทางใกล้ทางไกลหรืออยู่ต่างประเทศก็สามารถโอนผ่านเข้ามาได้ไม่มีปัญหา แล้วก็วันที่สิบเก้าวันที่ยี่สิบพี่น้องที่อยู่ใกล้พอที่จะเดินทางมาร่วมบุญเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตของเราก็ เรียนเชิญได้วันที่สิบเก้า จะมีการเจริญพระพุทธมนต์ฉลองสมโภชองค์กฐิน แล้วก็จะมีการแสดงธรรมเทศนาเรียกว่าเป็นธรรมะปฏิบัติให้พี่น้องศรัทธาสาธุชนได้ฟังร่วมกันหนึ่งกัน วันที่ยี่สิบตอนเช้าเจ็ดโมงพระเจ้าประสงค์ก็จะออกบิณฑบาต บิณฑบาตรอบศาลารอบอุโบสถของเรา แล้วก็ถวายภัตตาหารหลังจากถวายภัตตาหารเสร็จพี่น้องทานอาหารเสร็จก็ประมาณสิบโมงเราก็จะได้ถวายองค์พระกฐินอันนี้ก็ขอเรียนแจ้งให้ได้ทราบหรือ เอ่อจะ มาร่วมสร้างมาร่วมออกโรงทาน เลี้ยงอาหารหรือว่าถวายพระเจ้าพระสงฆ์ก็เรียนเชิญได้เรียนเชิญได้ตามอัธยาศัยต่อไปก็ให้รับพรรับพรก่อนนะอาตมาจะให้พรเพื่อเป็น สิริเป็นมงคลกับพี่น้องทุกๆคนกับใจทุกๆดวง <coughs> ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาคะลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต สาธุเจริญพรเจริญสุขเจริญในธรรมขอให้อายุมั่นขวัญยืน อยู่ดีมีสุขให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกคนทุกคนนะ